เหนย์โหว สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปมาเก๊ากันค่ะ
เราเดินทางไปทางเรือเหมือนเดิมค่ะ แฟนไม่ยอมนั่งบัสไปเลย
ไปขึ้นเรือฝั่งฮ่องกงนะคะ ท่าเรือเชงวาค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะกำลังรอเรือ
ใกล้ๆจิมซาจุ่ยก็มีนะแต่แฟนบอกว่าเชงวามันง่ายกว่า
ว่ามาชมวิวข้างล่าง โอซิมาใหญ่
我諗覺得係。
เท่ากับรถ
我哋去澳門啊！
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเรือออกแล้วนะคะ ไปขึ้นเรือกันเลย แล้วแฟนก็จองชั้น2อีกแล้วค่ะ นั่งชั้น2ทีไรจะอ้วกทุกทีเลยค่ะ มันโคลงเคง
Wow.
First class.
First class ไม่ได้อยากนั่ง First class ค่ะ จะอ้วกค่ะ ถึงเวลาเรือออกแล้วค่ะ มีน้ำมีขนมมาเสิร์ฟด้วยนะคะ แต่กินไม่ได้เลยค่ะ กลัวอ้วก ดื่มน้ำได้อย่างเดียว ต้องเป็นห่วงค่ะ พี่หมีหิวมาก จัดการเรียบร้อย ใช้เวลาเกือบเกือบ1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาถึงท่าเรือมาเก๊าแล้วค่ะ จากนั้นก็ทยอยกันลงค่ะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ด่านตรวจคนเข้าเมืองของมาเก๊าค่ะ ผ่านตม.มาแล้วเราก็มุ่งหน้าสู่โรงแรมกันเลยค่ะ รอบนี้มาทันรถบัสของโรงแรมนะคะ เพราะว่ามาช่วงเย็น รอบแรกมาไม่ทัน เพราะว่ามาช่วงดึกแล้วค่ะ รถบัสหมดตั้งแต่3ทุ่มนะคะ ช่วงระหว่างรอบัสมานะคะ พี่หมีก็คุยเมามอย พี่หมีก็ได้เพื่อนใหม่เพิ่มมาอีกแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ของโรงแรม
รถมาแล้วค่ะ ทางแต่ละโรงแรมเขาจะมีบริการนะคะ เพื่อที่จะให้บริการแก่ลูกค้าที่ไปเล่นที่โรงแรมแล้วก็ไปพักที่โรงแรมค่ะ เราจะยังไม่ไปโรงแรมที่เราพักนะคะ จะพาพี่หมีไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันก่อนค่ะ รอบที่แล้วพี่หมีก็มาเสี่ยงดวงโรงแรมนี้นะคะ ก็ได้ไปเกือบ 50,000 เหรียญค่ะ รอบนี้ก็เลยกลับมาวัดดวงอีก ไปกินข้าวค่ะ แล้วก็แอบเอาบรรยากาศข้างหลังของคาสิโนมาให้ถ่ายได้แป๊บเดียวค่ะ
ดู
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เห็นเขาไม่ให้ถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอนะคะ พี่หมีไปเล่นแป๊บเดียวค่ะ ได้มา 10,000 เหรียญ แต่ว่าทีมเนี้ยเราไม่ได้กลับมาเล่นนะคะ เพราะว่ากะจะมาฉลองวันเกิดค่ะ เสร็จแล้วก็เดินไปโรงแรมที่เราพักกันเลยค่ะ อยู่ไม่ไกลกันนะคะ อยู่ตรงข้ามกัน ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันด้วยค่ะ มองดูว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนไม่ไกลนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็ไกลอยู่เหมือนกันค่ะ เล่นเอาหอบเลย แล้วก็มาถึงแล้วค่ะ โรงแรม MGM นะคะ พี่หมีมีเพื่อนอยู่มาเก๊าค่ะ เพื่อนก็เลยจัดการจองโรงแรมทำให้ทุกอย่างเลย แล้วก็ได้ส่วนลดค่าโรงแรมด้วยค่ะ ทุกๆโรงแรมใหญ่ๆในมาเก๊านะคะ ก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้าพวกแบรนด์เนมต่างๆ ร้านอาหาร สระว่ายน้ำ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าให้มาเล่นคาสิโนที่โรงแรมด้วย พักที่โรงแรมด้วยค่ะ เราไปช่วงเดือนมีนานะคะ 13-14 มีนาคม ยังอยู่ในช่วงที่มาเก๊าเพิ่งจะเปิดใหม่ๆอยู่ค่ะ ราคาทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 2,700 นะคะ ห้องนี้ แต่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะขึ้น สถานการณ์เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ แอบเข้าไปเช็คราคา เหมือนราคาจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่นะคะรองลงมาก็คือพี่ไทยเรานี่เองค่ะ ไทยชอบ Sapaihongkong แล้วก็มาเก๊ามากๆเลยค่ะ เราพักที่โรงแรมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปกันต่อเลยค่ะ พอดีมีนัดกินข้าวกับเพื่อนที่มาเก๊าค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่หมีทำเซอร์ไพรส์จัดวันเกิดให้ เขานัดแล้วก็เตรียมกับเพื่อนไว้เลยค่ะ ให้เพื่อนซื้อเค้กแล้วก็ซื้อของขวัญวันเกิดไว้ให้ น่ารักมากๆเลย เป็นวันเกิดปีแรกที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆพี่หมีก็น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ชอบพูดไทยด้วย เพราะว่าเขามีเพื่อนคนไทย คนไทยอยู่ที่มาเก๊าเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะคะ
แล้วก็ตัดภาพมาเช้าอีกวันค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในโรงแรม MGM ที่เราพักนะคะ เรามาช็อปกันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าว แล้วก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะ
แอบสงสารพี่หมีอยู่เหมือนกันนะคะ หอบของกลับบ้าน หอบของไปเที่ยวด้วย
จากนั้นก็ไปต่อเลยค่ะ เรานั่งแท็กซี่ไปร้านดังทาร์ตไข่นะคะ ร้านนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ อร่อยสมชื่อเลยค่ะ แล้วก็เป็นร้านที่ดังมาก คิวยาวมาก แต่รอไม่นานค่ะ ใครมามาเก๊าอย่าลืมลองทาร์ตไข่นะคะ ของขึ้นชื่อของที่นี่เลย แล้วก็เจ้านี้เลยค่ะ อร่อยมาก ข้างในก็มีขนมปังหลากหลายอย่างให้เลือกนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มด้วย แต่เราตั้งใจมากินทาร์ตไข่ค่ะ แล้วก็มันน่ากินมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆ มีความแบบไหม้นิดๆ เจ้านี้อร่อยจริงๆค่ะ เจ้าดังเจ้านี้อร่อยมากค่ะ ไม่รู้จะอธิบายความอร่อยยังไง ดูจากที่พี่หมีกินแล้วกันนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ไปหาข้าวกินกันค่ะ
รอบนี้เลือกร้านไม่ถูกใจมาดูนะคะ ว่าพี่หมีมันพูดอะไรหลังกินเสร็จ
講 again.
ไม่เอาจริงๆ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเดินเล่นกันไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ ที่เซนาโดสแควร์ คนเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้พี่หมีมันอยากเป็นพระเอก music นะคะ ก็เลยบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอให้หน่อย เอาแบบ slow slow จัดให้เลยค่ะ เป็นพระเอกหมูอ้วนไปเลยค่ะ จุดนี้นะคะ คนมาถ่ายรูปเยอะมาก เป็นซากประตูโบสถ์เซนต์พอลนะคะ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ยังมีความหลงเหลือจากการโดนไฟไหม้ไปนะคะ เป็นซากโบสถ์โบราณมากค่ะ ซึ่งทางขึ้นไปนะคะ จะเป็นบันไดหิน แล้วก็ซากประตูโบสถ์เนี่ยจะอยู่ด้านบนสุดจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของมาเก๊านะคะ อยู่ใจกลางเมืองมาเก๊าเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นทางลงตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนั้นกันค่ะ ไม่อยากลงทางบันไดละ อยากเปลี่ยนเส้นทาง เราก็นั่งชมบรรยากาศข้างบน แล้วก็ให้พี่หมีได้พักเหนื่อยด้วยนะคะ เราไม่ได้เข้าไปข้างในโบสถ์นะคะ ก็ชมบรรยากาศข้างนอกแบบนี้ วันที่ไปอากาศดีค่ะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ได้หนาวมาก กำลังเย็นๆสบาย เป็นไงคะ อยากเปลี่ยนเส้นทาง ทางชันมากค่ะ ดีไม่กลิ้งลงมาก่อน เสร็จแล้วเราก็เรียกแท็กซี่ไปขึ้นท่าเรือกันค่ะ
เราไม่ได้จองตั๋วออนไลน์นะคะ มาซื้อตั๋วข้างหน้าท่าเรือเลย แล้วก็เป็นตั๋วเหลือรอบสุดท้ายแล้วด้วย เป็นที่นั่ง VIP ที่แพงมากคือ 450 เหรียญ แต่ก็นั่งสบายมากค่ะ เรือออกนิ่มมาก ไม่เมาเรือเลย แล้วก็ไม่โคลงเคลงด้วย
ค่ะ
กับแฟนก็คุยงานตลอดเวลาเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หาที่จอยกิน